ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลายไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์เคยอยู่ร่วมกันสายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อนสะท้อนสถานดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัยจะมีใคร คอยคิดห่วงกัน เคยเอื้ออาทรจากจรด้วยความโศกสันฝากใจ สัมพันธ์คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์ เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาค ภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่า วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือน อย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์
Good morning, ladies and gentlemen. It's Captain Jis speaking from the flight deck. Assistant with First Officer Lashot and the rest of the crew. Welcome on board Airbus A three twenty two hundred series.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านสู่บริการเอื้องหลวง Welcome to Royal Orchid Service. เพื่อความปลอดภัยของท่าน โปรดให้ความสนใจชมการสาธิต และปฏิบัติตามเครื่องหมาย สัญลักษณ์ และคำแนะนำต่อไปนี้ค่ะ For your own safety, please study the following demonstrations, procedures and signs.
คุณลองมองไปบนฟ้า อยากจะพาคุณบินไป ข้ามทะเลและขอบฟ้าที่กว้างใหญ่ อยากพาคุณไปด้วยกัน ทุกการเดินทางมีความหมาย รอยยิ้มของคุณนั้นสำคัญ ปลายทางแต่ละคนไม่เหมือนกัน ส่วนปลายทางของฉันนั้นคือคุณ รักรักคุณเท่าไร รักรักคุณเท่าไร รักคุณหมดหัวใจ รักคุณเท่าฟ้า ทุกเรื่องราวดีๆมากมาย ที่ผ่านมา จะแทนคำว่ารักรักคุณ ทุกการเดินทางได้เรียนรู้ ได้พบหน ทางที่หลายหลาก ปลายทางแต่ละคนไม่เหมือนกัน และสุดปลายทางของฉันนั้นคือคุณอ้า
Hey hey
ว
ก็ลองไปออกไปดูออกไปตามใจฝันอยากทำอะไรอยากไปที่ไหนก็ลองไปดูให้รู้กันไป
ถ้าได้ไปกับคุณก็ยิ่งดี วันนี้จะลองทำตามหัวใจออกไปลองออกไปค้นหามันให้เจอ ถามว่ารักเท่าไรฉันรักคุณเท่าไร รักคุณหมดหัวใจฉันรักคุณเท่าฟ้าทุกเรื่องราวดีๆมากมายที่ผ่านมาจะแทนคำว่ารักรักคุณ พร้อมจะพาคุณไป ฉันจะพาคุณไป แม้จะไกลเพียงไหน ไกลจนสุดฟ้า แค่เพียงคุณนั้นบอกมา บอกมาแล้วฉันจะพาไป พร้อมจะพาคุณไป ฉันจะพาคุณไป แม้จะไกลเพียงไหน ไกลจนสุดฟ้า แค่เพียงคุณนั้นบอกมา บอกมาแล้วฉันจะพาไป ถามว่ารักเท่าไรฉันรักคุณเท่าไร รักคุณหมดหัวใจ รักคุณเท่าฟ้า ทุกเรื่องราวดีๆมากมาย ที่ผ่านมา จะแทนคำว่ารักรักคุณ